ขอเรียนเชิญพบกับท่านได้เลยนะคะ คุณมณีวันอ่อนคำล่าค่ะ
คืออยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในการทานกาแฟนะคะ ปกติแล้วทานกาแฟนี่ทุกยี่ห้อหนูติดกาแฟเลยคือกาแฟนี่มื้อหนึ่งนี่ต่ำนะคะพี่พี่วิไลประมาณสามแก้วนะคะ และปัญหาก็คือเป็นคนที่ทานข้าวเสร็จเนี่ยก็คือต้องทานกาแฟ เป็นคนที่ติดกาแฟอย่างมากเลย แต่ก็คืออืดผลปรากฏคือระบบขับถ่ายมีปัญหานะคะ คือทานข้าวแล้วก็ระบบขับถ่ายมีปัญหาตอนเช้าก็จะท้องอืดถ่ายลำบากมากต้องทานยาระบายทุกวัน แล้วก็ผลตามมาก็คือ ทานข้าวเสร็จก็ต้องทานไอยาลดกรดนะคะ แต่พอคุณกฤษณพรแนะนำให้ทานกาแฟนะคะ ตามระบบก็คือปกติจะทานหนึ่งซอง แต่เรามีปัญหาเรื่องการขับขับถ่ายใช่ไหมคะคุณกฤษณพรบอกว่าเอาสองซอง แล้วก็ทานน้ำอุ่นก่อนหนึ่งแก้วนะคะ เอาสองซองเทลงไปในแก้ว แล้วก็มันก็จะข้นนะนะคะ แต่เราก็พยายามทานให้หมด แล้วก็เรามีน้ำหนักก็เพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้เราถ่ายระบบขับถ่ายกลับมาดี แล้วก็การที่ทานข้าวแล้วท้องอืดก็หายไปนะคะ แล้วผิวพรรณก็ก็เห็นว่าดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทุกอย่างก็ดีขึ้นมาหมดเลยค่ะ แล้วก็การทานยาหลังอาหารก็ไม่มีแล้ว แล้วก็ตื่นเช้ามาระบบขับถ่ายดีมากค่ะ อยากแนะนำให้ทุกคนได้ทานกาแฟอินเตอร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสโลแกน
กาแฟอินเตอร์อร่อยอร่อยแล้วผิวพรรณดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้น้องๆเลยค่ะ